ซูมให้แล้วเบอร์2
ชัดนะ นี่คือแม่สวยนะคะแม่ของน้องอะไรนะจำชื่อของน้องเมย์ของน้องโมเมแล้วก็แม่ของจอย นักเลงขาหลังเนี่ยค่ะแม่สาวชื่อแม่สาว สวยมาก ได้ข่าวว่าแม่สาวกำลังท้องอยู่นะคะถ้าจำไม่ผิด เดี๋ยวเจ้าจะมีลูกน้อยแล้ว แม่สาวแม่สาวเขาเต้นเก่งนะคะเคยเห็นเขาเต้นในคลิปของควานเขียวน่ารักมาก แม่สวยอยู่นี่เองอ๋ออยู่นี่เองอยู่นี่เอง ที่นี่หมู่บ้านช้างตากลางนะคะ บ๊ายบายแม่สาว ไปก่อนนะ
เดี๋ยวเดี๋ยว